แก๊งลูกพี่น้องแก๊งกล้ามปู
แล้วยืนกันอยู่ 4-5 คนก็จะแย่งพูดกันไป โอเค
อืม
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Channel YouTube ของ The Arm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  เอ้ยเราไม่ได้ใช้ชื่อนี้นี่หว่า
อะไรวะนะ
<laughs> ไม่ได้อัดนานไงไปไป ฉลอง itto เปิดกันหน่อย เริ่มกันเลยที่เผลอ
ทองมาเลยดิ
เฮ้ย
จริงด้วย
ไปบาบาร่า
เผลอม่วงซะอย่างนั้นน่ะ
โกโล่ดิ
โกโล โกโล ทำไมโกโลมันมาเป็นอาวุธเยอะจังวะ เฮ้ยโหตัวสุดท้ายปะเนี่ย
นั่นไง หมี
โอ้
ไม่มาหมีมาแทน
อยากให้มัน
โกโลนะ
C6
โกโลน่าเปลี่ยน
โกโลน่ารักเชียร์
โกโลน่ารัก
ตี6กันทั่วหน้ารอบนี้
ไป
45 โลละ
ทองไปดิถูก
โอ้โห
จะมา
อันนี้น่าจะ55 โล
โกโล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 
มาตรงเมื่อกี้กัน
น่าจะม่วงสุดท้าย
นั่นไง
อะไรเนี่ย
เดจาวู
นี่มึงก๊อปปี้เพนหรือเปล่าเนี่ย
เดจาวู
ภาพเหมือนเมื่อกี้เลยนะ แล้วก็มีลูกพี่ขำอยู่เป็น background
ก็ยังดีนะที่ไม่ใช่ต้นก็ไม่ใช่อันสุดท้ายแล้วกัน
โอ้ย
อันนี้65
ไป ว่าลูกพี่มาก่อนโกโล่แน่เลย
มาแล้ว
โอ้โห
ลูกพี่ใจแข็งว่ะ
เฮ้ย
สกินฟิเชียล
สกินฟิเชียลด้วย ทำไมวะ
ทำไมวะ
สีมันเกือบจะทองแล้วนะ
ใช่ไหมสีมันเกือบจะทอง
มันแค่อาราม
อันนี้65ละอาม
อันนี้65กดอีกก็75ถูกไหม
เนี่ยทองแล้วรอบเนี้ย
อันนี้ทอง
แล้วทองแล้ว
ไป โอ้โห
ไม่เอาเต็มโควต้าเลย
ใจเขา
เอ้ยมาแล้ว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 กะโล
น้องหมา
โกโลโกโลสองตัวไป
น้องหมามาเบล
โกโลสองตัวไป
เฮ้ยได้โกโลมาตัวหนึ่งก็ดีใจแล้วอะ
น้องหมา
เราต้องเปิดทีละโลแล้วสินะ
ใช่น่าจะแบบโลหน้ามาเลยอะไรเงี้ย
โอเคทีละโล
น้องหมา มาแล้ว
นี่ไง
นี่ไง
เอาอย่างไร
<laughs>
ก็ดีก็ดี
อันแท้
ฮ่าฮ่า
โอ้โหหัวเราะไม่หยุดเลยว่ะลูก
หัวเราะต้อนรับเลย โอ้โห
ขา
เดี๋ยว
มาเปลี่ยนเลยโทษ
มายืนเลย
เปลี่ยน <laughs> เพียด
เปลี่ยนเป็นโคโลดิ
มาเอาอาวุธไงต้องมาเอาอาวุธก่อน
อ๋อ
ไปอาวุธเพิ่งเปิดไปโลเดียวไม่มีการันตีเลือกไปแล้วพี่เรียบร้อยนี่
ตัวนะเช็คก่อนนะ
เรียบร้อย
เลือกไปแล้วคือเลือกธนูไปแล้วใช่ไหม
เลือกอันดาบสิครับ
นี่แหละปึกเดียวมาเลยอย่าทรมาน
ไป
เผลอ
เผลอครับเผลอ
ทองไป
โอ้โหมันอลามแล้วมันแบบเกือบจะทองแล้ว
มีสะเก็ดทองมา
สะเก็ดทอง
ทำดูไม่ได้ดีเลย
เหมือนสะเก็ดเงินสะเก็ดทอง
ใช่
เฮ้ยธนูเบียว
โอ้โห
สวย
ธนูเบียว
นี่ดีมากยังไม่ได้ดูแบบเลย
สำหรับเบียวเท่านั้นเลย
หรอ
เฮ้ย
ใช่
มันดีอะมันดีอยู่แต่ถ้าเทียบกับรัดขัด5ถ้าเบียวใส่รัดขัด5อยู่อะก็ต้องมีไอ้ธนูเนี้ยขัด5เหมือนกัน ไม่งั้นเทียบลำบาก
ไม่ได้รัด อ๋อ
เพราะว่าธนูเนี้ยมันจะทำให้ skill E แรงขึ้น
เฮ้ยกดเผลอไประหว่างที่พูดกันอยู่ทองไปเลย
เผลอ
สบายโอ้โห
ไหนว่าทองวะ
ไอ้
คันหน้าเลย
ธนูเบียวอีกอันไปเผื่ออาร์มจะปั้นมั่ง
ไม่
ตอนนี้
อยู่นอกสายตา
พี่อย่าไปพูดอย่างนั้นพี่ผมขนาดผมก็ยังไม่ได้ปั้นเลย
ใช่ทุกคนต้องเล่นเบียว
อะไร
เนี่ยแอลลี่เฟด
นี่เอาอาวุธใหม่เยอะเลยใช่ไหม
อะไรครับ
แล้วเป็นดาบกายภาพเอามาเผื่อเอามาเปลี่ยนให้คาซึฮะไง
อ๋อคาซึฮะกายภาพ งั้นเราต้อง
ไม่มันไม่ใช่กายภาพอันนั้นมันดาบ
ชำนาญธาตุ
ต่อไป
ใจเย็นไม่ต้องแย่งกัน
ต้องมาทั้งเดอะเบลและดาบอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เอาเดอะเบลมาทำอะไรอ่ะ ท้องไปโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
ผมว่าคันหัวแล้ววะ <laughs> ผมว่าผมคันหัวแล้ววะ
เห็นเราพอไม่ต้องกลัว
เริ่มอุ่นแล้ว
ผมว่าผมคันหัว
เริ่มอุ่นแล้ว
เฮ้ยโคสติลเพียบ
มาไง
มายังไงอ่ะ
มาไงก่อน
มายังไงอ่ะลูก
ขอให้ได้มาเอาจริงนะ
โอ้
เสียงหัวเราะ
เยอะเลย
หัวเราะเยอะเย้ยมึงอ่ะ
ลูกพี่เอาดาบมาหน่อยดิลูกพี่
ไป
เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยไม่ได้นับเลย
อันนี้น่าจะรอบที่สี่
สี่ปะ
โอ้โห
อ้าว งาม ใจแข็งจริง
เอ้ยไม่ต้องลุ้นอาวุธระหว่างทางเลย อะไรมาก็ไม่สนใจแล้วนะ
ขอให้ทองก่อนตอนนี้
นี่ถ้าได้ธนูเบียวครบ5 อานามต้องปั้นเลยนะ
แต่ต้อง5 อันใช่ไหม
ใช่
ไป มาเหอะ
มาแล้ว
โอ้โห
แต่เมื่อกี้เหมือนเห็นสะเก็ดทองแวบๆออก
บอกแล้วมันสะเก็ดทองนะเมื่อกี้แต่มันแบบไม่สุดไง
ผมว่าผมได้ยินคำว่าสะเก็ดทองมาเอ้ยอะไร
หลุด
มาจากไหนวะเนี่ย
หนูเต็มแล้วลูกหนูไม่ต้องมาแล้วลูก
มาจากไหนนี่
เงียบสงบ
เออทำไมมันเงียบอย่างนี้วะอาม
นั่นน่ะดิ สงสัยไม่ได้เปิดนาน มันเลยเงียบ
เหี้ยได้เหรอวะ
โอ้โหเหลือ76โลแล้ว
เฮ้ย
เอ
มาแล้วเนี่ยมาแล้ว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 
้ย โอ้
เฮ้ย
ย
ธนูเบียวปะ อะไรแบบ
อ๋อกูรู้แล้วอามมึงไม่ได้ตามหม่อนเข้ามาไอ้เนี่ย
สงสัยลูกพี่ไม่อยากถือดาบเล่มนี้สงสัยลูกพี่อยากถือบู๊ป่ะ
โอต้ายังมี
อ๋อเหรอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะยังมีอยู่ยังมีอยู่
บูทำไมอันฟอสอยู่วะ
เนี่ยเดี๋ยวทอง เนี่ยทองแล้วดาบออกเลยเนี่ย
นี่มันโลที่เท่าไหร่แล้ววะ
น่าจะประมาณ60
มัน60ใช่ไหมมันต้อง61
65ไปแล้วนะ60 61อ่ะกดทีละเม็ดไป
เออกดทีละเม็ดนะ กดแบบ
ทอง
มาแล้ว
เศร้าๆไปแล้วกัน
ทองแล้วทองแล้วโอ้โห
โอ้โหเดอะเบล
เบียร์เนี่ย
เอางั้นเดอะเบลมาแล้วดาบก็ต้องมาใช่ไหม
เดี๋ยวมาแล้วใช่ใช่ใช่ต่อกันเลยเดี๋ยวต่อเลยต่อเลย
เออมาครบแล้วมาครบแล้ว ใช่ต่อเลย
โอ้โห เอ้ยหนอ
ไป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 
คนบ้านเฮา
โอ้ย
น่าจะประมาณ63นะ
อย่าได้ท้อใจครับ
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง อีตาดาบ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 
ดาบไปดิดาบไปดิ
โอ้โห
เฮ้ยทำไมดาบมันหน้าตาแบบแปลกๆวะ
แจ๊ก
ไอเอาที่เลย
ดาบเล็กดาบเล็ก
ดาบเล็ก ทำไมดาบมีสายด้วย เฮ้ยยังไงมันก็ยังมีประโยชน์ เอาไปขัดไอ้หย่อยก็ได้ ไปต่ออีก60 โล เออ นั่นน่ะมีอีกตั้ง40 เมตรอะทำไม่ได้ 65โลนะ
เนี่ยทองแล้วทองแล้วทองแล้วโอ้โห
นี่น่าจะขัดห้าดูทรงแล้ว ข้ามไปเลยอาม
โอ้โห
ขัดห้านี่อาจ จะให้คาตือฮาก็ได้นะ
ทำงานมาก
อันห้าสองอันไปเลย
เฮ้ยโอ้โห
อันเดียวผมก็เศร้าแล้วพ่อ
ไปธนูเบี้ยวไป ข้ามไป
What
เฮ้ย อะไรนะ
มาเพิ่มโลให้ใช่ไหมขอบคุณมาก
นี่ไงได้อีกตั้ง5 โลนะ6เอ้ย10 โลเลยนั่นน่ะ
10 โลเลยนะ
เออไป
ไม่ต้องให้ถึงหรอกมาแล้วเนี่ย
โอ้ย
ลูกพี่ข้างหลังโจ๊จ้ามากสองตัว
ลูกพี่เอาดาบมาถือด้วยดิลูกพี่ จะหมดแล้วนะ
ไป ไปครบ62 โลอ่ะ
ได้แล้วเนี่ยได้แล้วโอ้โหเมื่อกี้
มา
คือ
สคริปต์ไปเลย
Sacrificial
ไม่ตะกี้ได้เลยเหรอ
เดินสกายวอร์
สกายวา
นั่นไง
มันจะหมดแล้ว
ทองแล้ว
โอ้ย
เนี่ย
skip ไปเลยอะไรนะบ้าทำไมลูก
โค้ด ดูโค้ด
อยู่รถมาไหนเนี่ย
โค้ดขาด6
ขาด5ขาด6จำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่แล้ว
แต่ว่าดาบขัด5แล้วเมื่อกี้
โอ้ยหมดแล้วนะ
ไป
ขัด5 2 อัน
ดาบ
มา
โอ้ยดาบ skip แม็ก โอ้ย
วันนี้นี่ก็น่าจะขัด20
ร้านค้าอยู่ไหน ร้านค้า
2 เม็ด
ลูกพี่หยุดขำสักทีได้ไหมพี่ มันเท่าไหร่แล้ววะเมื่อกี้ผมเปิดไปประมาณ60ใช่ป่ะ
ประมาณ60นะอาจจะกดทีละเม็ดก็ได้นะ
เปิดทีละเม็ดแล้วกัน
กดทีละเม็ดกดทีละเม็ดทองแล้วเนี่ย
ผมรู้สึกมือผมชา <laughs> ผมรู้สึกมือเมาส์ที่มือที่กดเมาส์มันชา
ต้องได้ดิศรัทธาดิวะ
พาดิวะยัง
หรือว่าผมจะได้สกายวาดขัด3เรามาดูกัน
ไม่หรอกไม่หรอก
ดาบต้องมา
ดาบมาแล้ว
เฮ้ย โอ้ดีเลยครับ อันนี้แหละ นี่ไง
นี่ไง
มาแล้ว
ดาบ
ดาบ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  What the fuck
การันตีไปเลย
What the fuck
ไอ้อามร้องไห้แล้วไอ้อามตายแล้ว
What the fuck
เฮ้ย
จริงด้วย
นั่นแหละ
ไปต่ออีก10 โล
ไม่10 โล
มาถึงขั้นนี้แล้วอ่ะ
มันไอเปิดอะไอเปิดมันต้องเปิดอยู่แล้วเพราะมันการันตีแล้วแหละ
ใช่เหมือนหนูอะคราวนั้นอะ
คุณหยุดไม่ได้แล้ว
เนี่ย10 โลทองแล้ว
10 โลนี้ได้เลย
ได้เลยเนี่ยทองแล้วเนี่ยทองแล้ว มา2 อันเลยเนี่ย
เนี่ยปึ๊บ
โอ้ยอีกเชีย น้องเหมียว
อามต้องปั้นแล้วล่ะ มาทั้งตัวทั้งอาวุธขนาดนี้
โอ้ยสงสารว่ะ
ไออีก4 อัน
อีก4เฮ้ย คนมันจะได้เว้ยอาม4 อันมันก็ได้เว้ย
4 อันหลังจะผ่านมา120แล้วนะ
แขนชาตอนนี้ไม่ได้ชาแค่ปลายนิ้วแล้วตอนนี้ชามาถึงแขน <laughs> ตอนนี้
หน้าก็ชา
สงสัยโซเดียมขึ้น
หน้าก็ชา
ไป
ไอ้เชี่ย
นั่นแหละ
เหมือน
นั่นแหละต้องมาแล้ว
เหมือนกูมองตัวเองตอนที่กูเปิดอายากาศ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจแต่ผมรู้ว่ามันยังไม่มาตอนนี้แน่ๆ
แม่สุดท้ายแม่สุดท้าย
มาแล้วทองแล้วเนี่ยทองแล้วทองแล้ว โอ้โห ปากกายทองไม่ออก
กูจะบ้าตาย
เนี่ยต้องมาแล้วตัว5ดาวตัวนึง
เออ
เฮ้ยนี่ไงมาจริงว่ะ
ไอ้อาร์มสุดยอด
สุดยอดอะไรอ่ะโอ้ถ้ามันโอ้โหพี่ดิเลก
เฮ้ยสายุมาด้วย
เฮ้ยเฟาเดีย
เฮ้ย
ได้ดาบ
เป็นไง
โอ้ my god
ไอ้เหี้ยอย่างโหดมึงมาโหด
ชะตาให้จีนเป็นเทพ
เดี๋ยวแล้วมันมา5ดาว2อันตอนหลังกูอยากได้ดาวพี่โต
มึงมาโหดมึงโหดตู้นี้ทำไมนะ
เทพจีนเทพจีน
เฮ้ยเราได้มาเปิดอีกอ่ะ
อีก4เม็ดไป
ก็จับสิครับ เนี่ยมาเดี๋ยวทองรู้นะเดี๋ยวทองนี่ต่อเลยเนี่ย
แต่ตอนนี้เริ่มชาถึงหัวไหล่แล้วนะ
เฮ้ยเนี่ยทองต่อเลยเฮ้ยไม่เคยได้ทอง2อันเลยว่ะ
ตอนนี้เริ่มชาถึงหัวไหล่แล้วนะตอนนี้
ไป
พอชาถึงปลายขา
ทำไมเรายังอยู่อย่างมีหวังกันวะเนี่ยทั้งที่มันดูไม่มีหวังเลย
เฮ้ย
ขาวจั๊ว
บอกแล้วไง
ความหวัง
1 เม็ดมันก็ความหวัง
เริ่มจะเป็นบ้า
ความสิ้นหวังได้คือความหวังเลย
ใช่
ต้องการน้ำมะนาว
แต่รู้สึกจะหมดหวังยังไงไม่รู้
ขอบคุณครับพ่อที่พูดความจริงกับผม
เนี่ยเม็ดนี้แหละเม็ดนี้แหละ
เม็ดนี้แหละ
เม็ดนี้ขาวแน่นอน
ทองไปเลยดิไอ้เหี้ย
เม็ดแห่งความสิ้นหวัง
มันต้องจบแบบนี้สินะ
สดชื่นจริงๆ
ทำรายวันยังทำรายวันยัง
ทำหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
อะไรบอกให้ไปเอา
ลงอบิสลงอบิสลงอบิส
อบิสกูลงเรียบร้อยแล้ว
ไปอัพไปอัพไปอัพขั้น พี่ดิเลกปีอะไรแล้วเนี่ย
พี่ดิเลก41ทำไมอ่ะทำไมเราไม่เอาดาบมาคือเราไม่ได้ใช้ธนูไงนึกออกไหมคือเราใช้ดาบ คือธนู2อัน ธนู2อัน ขัดโชว์เลย
แฟนใช้ธนูไง
ใครวะ
โจซาระ
อ๋อซาระ
มึงจะไม่ใส่ให้ตัวอื่นหน่อยอะ
ไม่ใส่ให้ใครทั้งนั้น
ให้หย่อยเป็นเทพ
โอ้โหเสียดาย
จะขัด
เสียดายทำไมวะ อยู่แล้วเป็นพี่พี่ก็ขัด
ผมไม่ใส่ให้ตัวอื่นดีกว่าถ้ายังตัวอื่นยังไม่แบบมีของทองอ่ะ
แต่มันไอ้ได้มันได้แล้วล่ะแต่ต้องหลังจากเนี้ย
ก็รออีกนิดเดียวยังไงก็อีกตั้ง20วันนี่เป็นวันแรก
ไปปิดคลิป